สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม ครับ ทะเลหมอกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ทะเลหมอกมาสองมื้อแล้วครับผมเมื่อวานกับมื้อนี้ครับ เอานี่มา พาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมบรรยากาศครับ หลังบ้านครับผม ว่าจะเป็น สวน ข้าวโพดครับพี่น้องเนาะ สวนข้าวโพด ทะเลหมอกครับผม เอาคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขล่างด้วยครับผม เลขล่างแม่นๆเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ เสี้ยนเลขล่างแม่นๆครับผมก็มีหลายเสี้ยนอยู่เด้อครับผมที่ เก่ามาเชียร์ได้ นำเสนองวดว่างหันกับเขา ศูนย์เก่า หลายเสี้ยนอยู่ครับพี่น้องครับผม แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นลักษณะเลขเด่นครับผมครับเลขเด่นล่าง ครับเหมือนอาจารย์ม่อมแม่มหรือว่าหนูนำทิพย์ครับพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเลขล่างแม่เชียงใหม่เด้อครับพี่น้อง เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับ หมวดว่หันเพิ่นกะเข้าที่เก้าครับผมเพิ่นให้ สามห้าเก้าครับ สามห้าเก้า ครับ ก็ไปชนเก่ากับ ชนเก่ากับหาครับพี่น้องเนาะกับอาจารย์ม่อมแม่มอยู่ครับ เก่ามากครับผม งวดนี้ ครับ ก็ได้มาหลายมือแล้วครับผมครับแต่ว่าเก่ามาเชียร์บ่ได้ มามีเวลามานำเสนอครับพี่น้องเนาะครับ ก็มีลงเซียนที่เพิ่น โทรมาหรือว่าที่เพิ่น เข่าครับผมบ่ว่าจะเป็นบนหรือล่างครับพี่น้องก็เลยอัดคลิปลงไปก่อนครับผม เอาได้มาแล้วครับผมครับ เลขล่างแม่เชียงใหม่งวดวันที่ สิบหกครับผมกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเด้อครับผม พามาเบิ่ง สวนข้าวโพดครับผมอยู่หลังบ้านครับแม่ใหญ่ปลูกไว้ ครับพ่อใหญ่ ครับ นี่ก็จะเป็น มะเอือครับพี่น้องเนาะหรือว่าฟักทองครับผม มะเอือฟักทอง ครับเลขล่างแม่เชียงใหม่ครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ล่างแม่เชียงใหม่ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เชียงใหม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขล่างแม่เชียงใหม่กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะ เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับผมครับนี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้อง เด่นล่างสามห้าเก้าครับ เข้าที่เก้าครับพี่น้องไปหลักหน่วยครับ งวด งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับผม เพิ่นได้ หนึ่งห้าเก้าครับผมหนึ่งห้าเก้า ครับ เข้าที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ ไปหลักหน่วยเหมือนกันเอาครับพี่น้องงวดนี้ ครับได้มาแล้วครับ เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับ สี่หกศูนย์ครับ เด่นล่างเด้อครับพี่น้อง สี่หกศูนย์ ครับ สี่หกศูนย์ ครับ ก็ติดหกครับพี่น้องเนาะติดหก ติดสี่ติดศูนย์เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ เลขล่างแม่เชียงใหม่ เอาครับพี่น้องครับผมกะได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับ งวดนี้ได้ สี่หกศูนย์ครับผม สี่หกศูนย์ครับ เลขติดล่างสี่หกศูนย์ งวดว่าหันไปเข่าหลักหน่วยครับผมไปเข้าหลักหน่วย ที่เก้าเด้อครับผมเพิ่นได้สามห้าเก้าครับ สามห้าเก้า เข้าเก้าครับผมครับ ชนอาจารย์มอมแมม ห้ากับเก้าครับผม ครับงวดนี้ได้สี่หกศูนย์ ครับพี่น้องสี่หกศูนย์ สี่หกศูนย์ ชนกับอาจารย์ม่อมแมมอยู่ครับผมครับ อาจารย์ม่อมแมมที่น้ำเชี่ยลงไปก็คือ อ่าสองหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะสองหกหนึ่ง ชนหกครับผมงวดนี้ชนหกตัวเดียวครับ ชนหกตัวเดียวครับ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผมครับโอ้ทะเลหมอกครับผม ครับ ชนหกตัวเดียว ครับที่เก่ามาเชียร์ลงไปครับผมเลขไม่น่าลงทุนล่างครับผมหก หกกับเก้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกระจัดขัดกับพานเด้อครับพี่น้องครับผม กระแส เลขหกกับมาแห้งอยู่ครับผม ครับเดี๋ยวจะเสียโอกาสครับพี่น้องเนาะ ครับพอดีว่าไปชนกันพร้อมครับผมกับ อาจารย์ม่อมแม่มครับ เพื่อว่าสูตรนี้ เอาบ่อยู่ครับผมครับ เพื่อว่าสูตรนี้เอาบ่อยู่ครับแต่ว่าสูตรนี้ ไล่เบิ่งปีกายนี่ เอาบ่อยู่ครั้งเดียวครับผม เอาไม่อยู่ครั้งเดียวครับเลขล่างเด้อครับผม ครับสูตรนี้เอาบ่อยู่ครั้งเดียวครับ แล้วก็ ปีนี้ เอาบ่อยู่ครั้งหนึ่งแล้วครับผม คือ อ่าต้นปีเลยครับพี่น้องเนาะครับผมต้นปีเลย ที่เก่ามาเชียร์ให้ ดับหกล่างครับผมไม่น่าลงทุนล่างเลขออกหกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เอาบ่อยู่ไปแล้วครับผมหนึ่งครั้ง ครับสำหรับปีนี้ ปีที่แล้วนี่เอาบ่อยู่ หนึ่งครั้งคือกันครับ เอา หกล่างมักกระจัดคัดเก่าพานเด้อครับพี่น้อง ครับ พ่อเลขมาหกจะบ่ได้ว่าจังสันจังสี่ครับพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าในสูตรเลขล่างแม่เชียงใหม่เพิ่นก็มีหกคือกัน ครับอาจารย์ม่อมแม่มเพิ่นก็มีหกคือกันครับผม ครับ แม่เชียงใหม่ได้ สี่หกศูนย์ครับผม ครับจริงๆสูตรนั่นก็ว่าสิบ่ลงแล้วครับผมพอดี งวดว่าหันผันเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ เอาอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงครับผม เขามาเชียร์ลงเฉพาะเจ็ดครับเลขล่าง จริงๆจะมีหนึ่งกับเจ็ดครับผมถ้าสูตรนั้นจะเป็นหนึ่ง ครับงวดนี้สูตรได้หนึ่งจะเป็นหกครับผม ดับล่างอย่างเดียวเด้อครับผมทุกหลัก ครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ เลขล่าง ครับแม่เชียงใหม่ครับเลขดับไม่มีในกองฉลากครับผม ครับพิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับผม เอาไปเบิ้งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เลขล่างแม่เชียงใหม่ครับผมโอ้บรรยากาศตอนนี้ก็มาเชียร์อยู่ ท่ามกลาง ทะเลหมอกเลยครับผม ท่ามกลางทะเลหมอก เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่ง ครับเด่นล่างแม่เชียงใหม่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด สี่หกศูนย์ครับ เลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกครับพี่น้องเนาะครับผมเลขดับเป็นเพียง แนวทางเพื่อ ประหยัดต้นทุนซื้อครับพี่น้องมักกะจัดคัดเขาผ่านเด้อครับพี่น้อง ครับมักตัวใดกะเลือกเอาครับผม ตอนนี้กระแสหกกับมาแรงครับพี่น้องเนาะครับผม หกมาแรงครับผมแต่ว่า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลขดับเก่ามาเชียร์แล้วครับผม ถ้ามักกะเอาเด้อครับพี่น้องหกนี่เดี๋ยวจะเสียโอกาสครับพี่น้องเนาะครับผม เด่นล่างแม่เชียงใหม่สี่หกศูนย์ครับงวดที่ผ่านมาชนกันห้ากับเก้าครับผมกับอาจารย์ม่อมแม่ม ครับ งวดนี้ชนกันที่หกตัวเดียวครับผม ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องเนาะ อาจจะมาหรืออาจจะว่ามาก็ได้ครับผมครับแนวทางตัวเลข ครับพิจารณาเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆเซียนเด้อครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผม ครับ ระหว่างกับเลขกระแสกับเลขที่จะออกครับพี่น้องเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด แนวทางตัวเลขเด่นครับผมเลขเด่นล่างหรือว่าเลขเด่นบน หลายสำนักครับพี่น้องเนาะที่มีเด็ดๆครับผมก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับงวดว่างหันเลขล่างก็ถือว่าเข่าหลายครับผมครับหลายเซียนมากจังใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองตามหรือว่าเบิ่งวิเคราะห์ไปนำกันครับผมเซียนที่เพิ่นให้เขาว่างหันมาวิเคราะห์ใส่ว่า งวดนี้เพิ่นมาทิศทางเดียวกันบ่ครับผมครับเพื่อเป็นประโยชน์ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะเอามาสรุปให้เบิ่งอยู่ครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด สวัสดีครับ